ครับผม มาถึงเวลากัน นี่คือ ทอดหัวมันนะครับผมทำเฟรนช์ฟราย แบบบานๆกันจริงๆนะผมแบบ เป็นอยู่แบบบานๆทำกินแบบบานๆในช่วงโควิดแบบนี้ทำกินเองดีที่สุดครับผมไม่เปลืองตังค์ไม่เปลืองเงินไม่เปลืองต่างๆครับผม ทำกินเองนะครับผมโยนภายในครอบครัวทำกินกันครับผม
ว่ามันจะปลูกเอง
ว่ามันกาปลูกเองทำกินเอง เราก็ไม่เปลืองเองนะครับผม
บอกตะไคร้
เอ่อทำกินเองอยู่แบบบ้านๆวิธีพอเพียงนะผม ยุคโควิดปะนี้ก็ ช่วยกันไปยัน พอประมาณก็
เนี่ยดิ
นะ จ่ายจ่ายเป็นเป็นแบบ หน่อยๆผม
ดอกไม้กรอบดีเลยไม่ได้เจดำปูนเลย
จ้ะ เป็นปื้มมั้งวะกรอบไหม
กินได้
กรอบนะเออกรอบ ว่ามันโปรเองครับผมนี่ว่ามันโปรเอง ทำเป็นฟรายกินกันเพราะมันเถียงเถียง ความรวยไม่รู้ครับแต่ความสุขล้วนๆ ทำกินในญาติพี่น้องในหมู่พี่น้อง นี่ครับผม อ๋อถอดออกมาเป็นลักษณะนี้ผม
เดี๋ยวเลย
กรอบครับผมกรอบ